มันมีเรื่อยๆเนี่ย
เราจะมา
เหี้ยคนจีนเนี่ย
รีดพลังของไอ้นี่กัน
ภาคจ่ายไฟเป็นตับเลยอะพี่จิม
ภาคจ่ายไฟอะนะ
อ่า
กินไฟเกินไปแล้ว
พัดลมนี่พัดลมน่าจะ14 มิลนะเนี่ย
พัดลมเท่ากับพัดลมไอ้นี่เลยนะติดเคสอะ
อืม ติดเคสธรรมดา120นะอันนี้114น่าจะ114อันใหญ่กว่าควายขนาดนี้
เฮ้ยมาตอนไหนเนี่ย <laughs> อย่าบอกนะมันรอตั้งนานแล้วเนี่ย
เล่นหลายตาแล้ว
อ๋อเลย
จะไปเล่นกันแล้วเหรอ
ไปเด้
ไม่สวยอะถ้าถามไม่จริงนะไอ้3090 Founder ไม่สวยวะไอ้20 20กับ30สวยกว่าวะไอ้เตารีดอะ อันนี้มันดูหนาไปเลยหนาเกิน
มาดูกันว่า bitrate 20,000จะเป็นไง
20,000ที่ไหน
ฮะ
20,000 เมก
20,000อะไรสักอย่างเนี่ยใส่ไป
เป็นเค
stream อะ
เออ
ไม่ไหว
ไม่ใช่ไอ้นี่ record
อ๋อ record ได้ record มันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ฮาร์ดดิสก์มันวิ่งทันไหมล่ะ